Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
เยอะจังวะ
ไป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  ผมยิงให้เพื่อนขึ้นง่ายๆอ่ะ
ขึ้นมาแล้วนะโหลด้านบน
วิ่ง
ใครเล่นเจ็ดสองไว้เฮีย โอ้กูโดนติดเพื่อนหมดเลยเฮีย
ใครอ่ะ
ไปเลยเจ็ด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 แปด
เจ็ดแปดโดด
โดดไหนโดดไหน
โดดข้างล่างนี่ไงไล่อยู่ เจ็ดแปดจะตาย ชั้นไหน
แตกแตก
ตายตายเก็บ
เก็บไปหน่อยเก็บไปหน่อยเก็บไปหน่อยเก็บ
ไม่ไม่ไก่หน้านี่
ลูกโลกกันล็อกร้อยเก้าสิบ
น่าไม่ได้เก็บหัว
มาตัวเปล่าเลยไปรถเอาแม็กยาวพอ รอยิงอยู่เนี่ยไม่โผล่แม่ง
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาได้กูเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อ
โอ้กูเกิดอย่างไกล
ไม่ไม่ทำจุดมาละ
ตำรวจมีล็อกตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรอ
ยิงให้เลยนะ ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า
แต่โล่หมดแล้วเจ็ดสองที่ไป
อยู่นี่อยู่นี่ไหม ไหนอ่ะเอาเนี่ยเหรอ
โลโลพยายามยิงให้หน่อยมันจะยิงโล่กูหน่อยกู
ขอขอแม็กเม็ดแม็กนึงได้ไหม
โอ้แม็กเอาเดี๋ยว อ่ะให้ยาด้วยอ่ะให้ยาด้วย
ขอบคุณครับเฮีย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเพื่อนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บสองเจ็บสอง
สวยเพื่อน
เจ็บสามเจ็บสาม
กูขึ้นอยู่กูขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้นละมา ตายหนึ่ง ตายสอง
ข้างหลังนี่ตัวนึง
ชนะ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 ตัวหนึ่งชนะตัวหนึ่ง
ตายสามวู้ฮู้
ชนะตัวหนึ่งที่ไทย
โรยเลยไหมโรยเลยไหมชั้นสี่ชั้นสี่ข้างหน้า
ชั้นไหนจะโรยชั้นไหน
ตายหนึ่งตายหนึ่งแต่ไม่ตาย
เต็มเลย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 
เยอะกูเยอะกูเยอะเยอะ
ไหนอะ
แตกแตกตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว
ฟิล์ม
น่าจะโรยไปชั้นสามต่อพี่เราเอาแค่ชั้นสี่พอไหม
ฟิล์มชั้นสี่ชั้นสี่ฟิล์ม
ชั้นสี่จำได้พี่
ใจพี่
เจ็บแล้วเจ็ดห้าเจ็บ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตายได้
ตายตายตายเจ็ดห้าตาย
ได้พี่ก้าเหรอ
ทางไป
มาโดดน้ำโดดน้ำพี่แบงค์มาโดดน้
ผมแตก
ตัวมาแล้วตัวมาเต็มแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ช่วยเพื่อนกัน
มารับช่วยพี่ดีมารับช่วยพี่ดี
เกิดใกล้เกิดใกล้
เจ็ดแปดแตก
แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
บวกต่อเลย
โหลเล่นเลยเล่นเลยโหล
ต้องผมต้องผมต้องผม
อยู่ของเพื่อน
เออสวย
แบงค์ให้แบงค์ให้เดี๋ยวแบงค์เก็บให้แบงค์เก็บให้
ไอ้แบงค์ชั้นล่างไอ้แบงค์ชั้นล่างเฮ้ยน้องโดนตรงนู้นไอ้แบงค์ไอ้แบงค์น้องโดนนู้นน้องโดนนู้นสุดแมปเลยตกหัวหนึ่ง
ไปดิ
ช่วยน้องดิตายไหม
แตกแตก
ตายตายสวย
ไอ้แบงค์พี่โรยไอ้แบงค์พี่โรย
เก็บไปเก็บเก็บ
เก็บปืนไป
เจ็ดแปดอยู่ไหนน่ะ
ตาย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 
เจ็ดแปดแตกไอ้สัตว์
สวย
สวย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 เฮ้ย
เออตายหนึ่งสวย
ระเบิดปะ
เจ็บตายแน่ตายตายแน่
ถ้ามันไม่ระเบิดแสดงมันเก็บไปแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายหมดตายหมดตายหมด
แตก
เหี้ย
มันลงลิฟต์หมดแล้วเหรอพี่ตาเจ็ดห้านะ
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่
ตายช่วย
เจ็ดเจ็ดตาย
ตายสองตายสองแล้ว
เจ็ดแปดตัวหนึ่ง
ห้องในหมดนะยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายอีกหนึ่งห้องใน
หมดหมดยัง
หมดหมด
หมดยัง
ไม่หมดเหลือเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
เส้นใหญ่เส้นใหญ่อะ
ตายตายตาย
ตาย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 
ปืนไม่เจอปืนอะไรวะ
หาใครหามุมไหนปาดได้ก็ปาดไปเลยเล่นไปเลย
พี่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 ผมผม
ตายหนึ่ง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 แล้วเจ็ดห้าแตก
อย่าอย่าอย่าพึ่งนะข้างล่างมีคนมาครบหมดยังครบหมดแล้วจะปิดโล่แล้วนะ
ผมยังพี่เยี่ยผมเกิดนี่เลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยกูยิงไม่โดนเฮ้ยกูยิงไม่โดน
ตำรวจเลยว่ะพี่แบงค์รับหน้าตึกได้ปะ
รับอยู่รับอยู่รับด้านล่างให้อยู่
อ้าวอย่าบังอย่าบังอ้าวเหี้ยโอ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 ้ยไอ้เหี้ย
เข้าเหอะเข้าเหอะพี่ไป
ไอ้เหี้ยมันเก็บเจ็ดห้ากูไปแล้วน้อง
แปดดันแล้วจะแปดดันแล้วไป
ยัดดิยัดดิยัดเลยยัดเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาแม่งดิเพราะพี่ไม่
ตายสอง
เดี๋ยวพี่ไม่ได้เซ็ตว่ะน้องโอ้โดนจุดสามร้อยยิงไอ้เหี้ย
จุดสามร้อยโดด
รวบจุดสามร้อยกันดิ
รวบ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 
ร้อยดิ
รวบดีรวบดี
ตาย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 จุดร้อยตาย
เออ
ตายนี่อยู่นี่จุดสามร้อยอ่ะอยู่หน้าผมตายแล้ว
เฮ้ยเต่านี่จุดสามร้อย
เนี่ยตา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 ยตัวหัวตัวตัวหัวตายหนึ่งตายหนึ่งเจ็ดห้าตายหนึ่ง
ไอ้ชั้นสองชั้นสองแตก
เจ็ดห้าดันพัด
โอ้แบงค์พี่มืดเลยวะ
ปืนพันจะตาย
แบงค์แบงค์แบงค์อย่าปาดแบงค์อย่าปาดมันล็อกเต็มเลยแบงค์อย่าปาดแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกแตกแตก
แปดศูนย์ใช่ไหมแปดศูนย์ซ้ายอ่ะ
แบงค์เก็บได้ไหมแบงค์เก็บไหมแบงค์เก็บแบงค์เก็บพี่คมให้เก็บเก็บเก็บคนเดียวเก็บคนเดียว
ได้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 ครบพี่ตาเปลี่ยนเซตมา
ห้าวิ่งหนีอยู่
ไอ้แบงค์โถมแบงค์มา
โถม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 
มองไม่เห็นอะไรเลย
ตายตายเจ็ดห้า
เจอตัวห้อยพวกกู ปั๊บเจอพวกกูห้อย หัวหนึ่งหัวสอง เจอพวกกูห้อยเจอพวกกูห้อยจะตาย
แตกแตก
ตาย
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดห้ามา
เอาดิตัวหนึ่งตัวสอง
จะตายจะตายจะตาย
มันไม่ตายไม่ตายเก็บเก็บเล่นก่อน
ปืนอยู่ไหนขอปืนได้ปะ
ปืนอยู่ผมปืนอยู่ผม
สามร้อย
ต้าเก็บพี่ต้า ตาย
อ้าวสวยเลย
สามร้อยจะตายพี่จุดสามร้อยจะตาย
อยู่ไหน
โอ้จุดสามร้อยกระบอกจุดสามร้อยตายแล้วจุดสามร้อยตาย
แตกแตก
กูโดนลิฟต์ยิง
แล้วตึกนี้แล้วตึก
กายกายโดดได้นะ
โดดเลยโดดเลยลง
ตายหนึ่งตายหนึ่งเจ็ดห้าตายหนึ่ง
ค้างหาพ่อมันเหรอวะเออ เซิร์ฟลูกหลี่หายเลยโคตรพ่อ
ตายสอง ตายสามตายสามเจ็ดห้าระเบิดตายเออสวยสวย
โจยิงหลังก็น่ะ
ตายตายเจ็ดห้าตาย
ตายตายเจ็ดสองแตกเจ็ดสองแตกแล้ว เจ็ดสองตายแล้วเจ็ดสองตายแล้วเจ็ดสองตายแล้ว
ตาย ติดอะไรอะไรนักหนาวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้พี่ได้ยิงหน้ารีบให้เพื่อนดินะ
ยิงอยู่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 
อันที่อะไรกูจะตายแล้วเนี่ย
ให้เก็บเจ็ดสองให้เพื่อนก็ได้นะ
ตัวกลาง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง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 
ยัดเลยยัดเลยพี่โย เอาสุดเลยเอาสุดเลยเอาสุดเลย
ยัดหาพ่อ
ครับผม ตายหนึ่งตายหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองระเบิดเลยเจ็ดสองระเบิดแล้วทางซ้ายสุดซ้ายสุดตาย
พอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตารอผมผมมีโพผมมีโพ
อ่ะรออยู่รออยู่
ไม่เก็บไป
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนในรูนี่
ข้างบนไม่มีนะข้างบน
เอานะเอานะเอานะ
ก็ตายใครใครจะเก็บแล้วมึงบ้า
แม่หมดเลยเหรอ
ตายหนึ่ง
เอ้ยไปปิดข้างล่างก่อนดีกว่าถ้าพี่ไก่วิ่งขึ้นมาเต็มเลย ดูดิไก่วิ่งมาเต็มเลยปิดประตูด้านล่างหน่อยครับทุกคน
แตกพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยใครบังใครบัง
ใครใครอะไร
เฮ้ยเขาบังประตูขนาดนั้นเลยวะน่ะ
ไม่ผมตายพี่ผมโดนเอ็มยิงตาย